พี่อรห้องน้ำที่ดีต้องมีอะไรบ้างอะ
พามาดูห้องน้ำนะคะ ก็คือหลักๆ แล้วการออกแบบห้องน้ำมันมีความสำคัญหลายอย่างไม่ว่าเรื่องใดก็ตามเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย ระบบสุขาภิบาลต่างๆ ระบบไฟฟ้า แล้วก็รวมถึง สุขภัณฑ์ลำดับการใช้งานความเหมาะสมของความสูงต่ำไม่ว่าจะเคาน์เตอร์หรือส่วนใดๆก็ตามค่ะเป็นความสำคัญของการออกแบบหมด อาจจะเป็นห้องเล็กๆ แต่ทุกคนได้ใช้งานแน่นอน การลำดับการใช้งานอย่างแรกก็คืออ่างล้างมือ ขยับไปก็อาจจะเป็นพวกสุขภัณฑ์พวกชักโครกแล้วก็ถึงจะเป็นส่วนเปียกที่เป็นส่วนอาบน้ำอันนี้คือในเคสของงานบ้านค่ะ ซึ่งอ่างล้างมือเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย คือความสูงเคาน์เตอร์เนี่ยของบ้านถ้าเป็นอ่างล้างมือทั่วไปอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ 80-85 เซนค่ะ แต่ถ้าเกิดลักษณะของอ่างล้างมือเนี่ยเป็นอ่างแบบ วางบนแบบนี้ หรือว่าอ่างฝังที่เป็นครึ่งเคาน์เตอร์ ก็จะต้องดูแต่ละรุ่นด้วยว่าระยะของเขาเท่าไหร่ แต่ว่าขอบบนเนี่ยของตรงนี้จะอยู่ที่ 80-85 ค่ะ ถึงจะมีความเหมาะสม อาจจะมีลูกค้าบางคนที่ชอบแบบสูงหน่อยที่บ้านอาจจะเป็นคนสูงก็อาจจะขยับขึ้นได้อีกตามความเหมาะสมของลูกค้าแต่ละคนด้วย ทีนี้ตอนก่อสร้างเราก็เลยต้องรู้ว่าเราจะใช้รุ่นไหนเพื่อที่จะได้หล่อเคาน์เตอร์ให้ถูกตำแหน่ง รวมถึงท่อของท่อน้ำทิ้งข้างล่างก็ได้ทำตรงกันตามรุ่นนั้นๆนะคะ ไม่ลง ความกว้างช่วงเนี้ยค่ะมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 80-90 อันนี้คือ minimum ระยะตรงนี้มันก็จะประมาณ1.50 เมตรค่ะระยะของตรงเนี้ยเราก็ควรจะเปิด มันก็ควรจะ
ไม่โดนหัวเก่า
ใช่ไม่โดนค่ะท่อที่เป็นท่อของชักโครกใช่ไหมคะก็จะออกมาจากผนังเนี่ย 30.5 เซนเป็นมาตรฐานของการติดตั้งชักโครกอยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงจากผนังเนี่ยมาถึง center ชักโครกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 45-50 เซนนะคะแล้วก็ในส่วนของสายฉีดชำระก็จะอยู่ฝั่งขวามือสูงจากพื้นเนี่ยประมาณ 60 เซน
แต่ถ้าคนถนัดซ้ายอะ
สลับได้
ต้องหันหน้าไปทางโน้นเลย
ไม่ได้ เราถ้าเกิดสมมติทั้งบ้านถนัดซ้ายค่ะจะไว้ทางซ้ายก็ได้แต่ก็สูงจากพื้นประมาณ 60 เซนแต่แล้วก็ลักษณะของการติดพวกที่แขวนทิชชู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 เซน
อยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ถ้าอันนี้อยู่ฝั่งขวาอันนี้อยู่ฝั่งซ้ายค่ะแต่ถ้าอันนี้อยู่ฝั่งซ้ายอันนี้อยู่ฝั่งขวาค่ะ <laughs> มันก็จะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เราเคยไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ยแต่เท้าโผล่
แล้วมันก็ชน
ใช่ค่ะ ซึ่ง เราก็ควรออกแบบพื้นที่ตรงนี้ให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบ้านหรือว่าพื้นที่สาธารณะ เรื่องไฟก็มีเหตุผลในการใช้นะคะ ก็คือมันอาจจะทำให้เรามองเห็นการใช้งานพื้นเปียกพื้นอะไรเงี้ย ก็คือเป็นความปลอดภัยส่วนหนึ่งของความปลอดภัยของการใช้ห้องน้ำค่ะ รวมถึงกระเบื้องด้วย ซึ่งกระเบื้องเนี่ยก็จะมีค่าความเสียดทาน ซึ่งค่าแนะนำก็คือ R10 ขึ้นไปค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของการทำกระเบื้องเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ อาจจะมีบางรุ่นที่สามารถ เพิ่มแรงเสียดทานได้ด้วยเทคโนโลยีต่างๆค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกระเบื้องที่เป็นส่วนผนังเนี่ยก็แนะนำให้ค่า R ต่ำหน่อยเพื่อการทำความสะอาดที่ง่ายขึ้น แต่พื้นนะก็ยังอยากให้มีเรื่องแรงเสียดทานเพื่อการลื่นอยู่
ซึ่งค่า R ต่ำเนี่ยก็คือมันจะไม่ฝืดมันจะไม่ฝืดมากเหมือนแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้จะเป็นแบบกลอส
มันลื่นๆเพื่อการทำความสะอาด
ง่ายใช่ ในกฎหมายของประเทศไทยนะคะ พวกห้องน้ำเนี่ยก็จะมีเรื่องระบายอากาศ ในส่วนของระบายอากาศอะค่ะ ก็จะเป็น 10% ของพื้นที่ห้องค่ะ ซึ่งนั่นก็คือแบบเป็นลักษณะที่เหมาะสม แต่ว่าการออกแบบเนี่ยสามารถทำได้มากกว่าหน้าต่างแบบนี้ ก็คือเราอาจจะทำเป็นพื้นที่โอเพนพื้นที่สีเขียวอะไรเงี้ย แล้วก็เปิดหลังคาโล่ง อันนั้นก็เป็นพื้นที่ระบายอากาศได้เช่นกันค่ะ ก็เป็นได้ทั้งพื้นที่ส่องสว่าง แล้วก็เป็นพัดลมระบายอากาศ เคสที่บางที่เนี่ยมันไม่ได้สามารถมีช่องแสงหรือว่าช่องระบายอากาศได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพัดลมระบายอากาศได้
นี่ก็ถือว่าคุ้ม
ซึ่งห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นเคสที่มีพื้นที่เปียกเป็นพื้นที่อาบน้ำเป็นลักษณะเหมือนห้องน้ำเล็กๆในบ้าน จริงๆแล้วแบบเดซ่าจะเป็นแบบที่ง่ายที่สุดและราคาดีที่สุด อันนี้ก็คือตำแหน่งอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ที่ 80 85 เลย แต่ถ้าเกิดเป็นแบบหล่อเคาน์เตอร์ค่ะ มันก็จะมีความสวยงามแล้วก็มีเรื่องแต่ละรุ่นน่ะว่าจะติดแบบไหนใช่ไหมคะ ก็ต้องมาดูว่าเราจะหล่อเคาน์เตอร์ระดับที่เท่าไหร่ อันนั้นก็จะมีความสัมพันธ์กับสุขภัณฑ์แล้วก็เคาน์เตอร์ที่เราต้องหล่อเพิ่ม แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราก็คือตามระยะความเหมาะสมฝักบัวค่ะ ตรงนี้จะอยู่ที่1 เมตร ตรงนี้จะประมาณ1.80 เมตร ก็จะเป็นลักษณะของมาตรฐานที่เราใช้กันทั่วไป แต่ถ้าเป็นพวก rain shower หรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องดูแต่ละรุ่นด้วยค่ะ ตรงเนี้ย ขั้นต่ำก็ประมาณ 90 ค่ะ อันนี้คือขั้นต่ำ 90 ระยะตรงนี้ถ้าเกิดมันเป็นต้องมีทางเดินอ่ะ เราก็ต้องเผื่อเรื่อง circulation ด้วย ก็คือเทียบกับร่างกายตัวเองต้องหันได้ทุกด้านโดยที่ไม่ชนอะไร ก็ประมาณ 90 คูณ 90 เพื่อการใช้งานที่ง่าย ยิ่งถ้าเกิดบ้านไหนมีพวกแผงกั้นอาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้กว้างขึ้น เพราะว่ามันจะติดไหล่ โอ๊ยบอกหลังไม่ถึง ที่แขวนผ้าค่ะ ก็จะอยู่ระดับใกล้เคียงกับฝักบัวค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตร 1.80 เมตรขึ้นไป ประมาณนั้น จริงๆทางเราอ่ะจะต้องมีการออกแบบเขียนแบบทำทุกอย่างอะค่ะ เป็นขั้นเป็นตอน เพื่อให้ช่างอ่ะเข้าใจว่าเราต้องการอะไรรวมถึงลูกค้าต้องการอะไรอะค่ะ ในลำดับการทำงานห้องน้ำอ่ะมันจะสำคัญหมดตั้งแต่แบบ สุขาภิบาล แบบสถาปัตย์แบบโครงสร้าง เราต้องกำหนดจุดไม่ว่าจะเป็น floor drain หรือว่าท่อของพวกชักโครกท่อน้ำทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะให้ เป็นตำแหน่งที่ถูกต้องและที่เราต้องการก่อนเพื่อเราจะสามารถสลิปท่อได้ก่อนที่เราจะมีเรื่องงานโครงสร้างพื้น ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นเนี่ยเราก็จะต้องมีเรื่องการผสมการซึมปูนโครงสร้างต้องผสมการซึมปูนปรับระดับก็ผสมการซึม แล้วก็อาจจะมีการทากันซึมอีกรอบหนึ่งเพื่อลดการรั่วซึมของพื้นห้องน้ำยิ่งที่เราบอกว่าถ้าเราย้ายตำแหน่งชักโครกใช่ไหมคะเราก็ต้อง coring พื้นก็คือเจาะรูเพื่อวางท่อของชักโครกใหม่ ท่อเดิมก็ต้องมีการเราต้องเทปูนปิดรูแต่ว่ามันก็จะมีผลเรื่องการรั่วซึม แต่ถ้าเรามีการทำการซึมให้เรียบร้อย มันก็จะไม่มีผลอะไรค่ะ ก็จะปลอดภัยลดการเสี่ยง
อืม
ตั้งแต่ part ผู้รับเหมาค่ะ มันจะต้องเช็คกันเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่เราเริ่มสลิปท่อว่าตำแหน่งท่อถูกต้องไหม
อืม
แล้วก็ถ้าเดินท่อประปาเสร็จแล้ว เราก็ต้องเช็คเรื่องแรงดันน้ำแล้วก็เรื่องของ น้ำในท่อระบายน้ำอะค่ะว่าน้ำมันลงจริงไหมพื้นที่น้ำออกท่อถูกไหมท่อแตกหรือเปล่าท่อมีปัญหาอะไรไหมพอเราเช็คพวกนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทำการปูกระเบื้อง พอเราปูกระเบื้องเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับระดับพวก slope ของห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ที่1 ต่อ 100ค่ะ
นี่คือ slope ไปหา floor drain
ใช่ค่ะ คือถ้าในพื้นที่มีลักษณะที่มีธรณีหรือคือแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องมี floor drain 2จุด ก็คือเราต้องทำ slope สองทางไปหาทางพื้นเปียกอันนึงทั้งพื้นแห้งอันนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็คือเราก็ต้องดูเรื่อง slope อะให้โอเค เพื่อที่จะไม่ให้เกิดน้ำขังตามมุมห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่มันจะได้ไม่เป็นคราบ แล้วก็ทำให้ทำความสะอาดยาก แต่ที่เราเล่าไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าเราจะมีการปูกระเบื้องปรับ slope เราต้อง test slope ก่อนอย่างแรกว่าน้ำไหลไปตาม slope ที่เราต้องการหรือเปล่า
ไหลไหม
เกิดน้ำขังตรงไหนไหมพอเราปูกระเบื้องและติดตั้งสุขภัณฑ์สุขภัณฑ์เราก็ต้อง test ว่าทุกอันที่เราติดตั้งสามารถใช้ได้จริงไหม อาจจะต้องมีการขังน้ำไว้ในอ่างเพื่อทดสอบว่าข้อต่อแต่ละตัวหรือว่าตำแหน่งไหนมีการรั่วซึมหรือเปล่า overflow ใช้ได้จริงไหม แล้วก็ชักโครกใช้ได้ปกติหรือเปล่า รวมถึงข้อต่อต่างๆของตัวที่เป็นส่วนของพวกฝักบัวค่ะ เราก็ต้องเช็คทุกอันว่ามันเกิดการรั่วซึมหรือว่าน้ำหยดหรือเปล่าค่ะ อันนี้เราจะสามารถดูได้ว่า น้ำมันมีแรงดันแค่ไหน น้ำแรงหรือเปล่า อันนี้เราจะเช็คได้พวกเรื่องปั๊มด้วย ค่ะ แต่ถ้าเราปิดอันนี้ ก็คือเป็นการขังน้ำเพื่อที่จะเช็คว่าข้างล่างตรงนี้ค่ะ มันมีน้ำรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะลองเช็คให้ระดับน้ำเนี่ยถึงระดับตรงนี้
แล้วก็จะตรงที่ น้ำก็จะเข้า overflow
ถึงระดับ overflow
น้ำก็จะไหลออกปกติ เนี่ยมันก็ออก overflow ทีนี้ถ้าเราเปิดอันนี้ เราก็จะมาดูกันตรงนี้ว่า มันมีน้ำรั่วอะไรตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ก็ไม่ได้รั่วอะไรตามข้อต่อ เราสามารถกดชักโครกหรือว่าทดลองโดยการใส่ขนมปังหรืออะไรลงไปแล้วก็กลับไปดูที่ถังแซกได้ค่ะ ถ้ากรณีแบบบ้านที่เราเพิ่งการทำการรีโนเวทและอยากเช็ค อันนั้นก็จะสามารถเช็คได้ว่ามันไปถึงถังแซกจริงๆไหม ส่วนใหญ่ที่ทำไว้จะเป็นหลังบ้านค่ะ แล้วก็จะต้องอยู่ใกล้ๆกับโซนบริเวณห้องน้ำเพื่อเราจะได้เดินท่อไม่ต้องไกลมาก และหลังจากที่ถังแซก มีการบำบัดน้ำอะไรเรียบร้อยก็จะเชื่อมต่อกับบ่อพักเป็นปกติทั่วไปของการเขียนแบบสุขาภิบาล ลำดับการใช้งานเนี่ยค่อนข้างสำคัญกับ user ลักษณะของการติดตั้งตำแหน่งที่ควรจะติดตั้ง รวมทั้งภาพรวมของบ้านนะคะ ห้องน้ำควรอยู่ตำแหน่งไหนของบ้าน ออกแบบเพื่อให้เกิดการดูแลทำความสะอาดที่ง่ายขึ้น อันนี้ก็คือเป็นความสำคัญของการออกแบบห้องน้ำค่ะ พอเราเริ่มทำการออกแบบห้องน้ำนะคะ เราก็จะรู้ว่าตำแหน่งของสุขภัณฑ์แต่ละตรงเนี่ยอยู่ตรงไหน เราจะสามารถวางตำแหน่งท่อของแต่ละตรงได้ในช่วงก่อสร้างทำให้ไม่ต้องเกิดการแก้ไขหน้างานบ่อยๆใช่ไหมคะเราก็จะไม่เกิดการรั่วซึม รวมถึงการที่เราเขียนแบบอะค่ะ เราก็จะมีการกำหนดว่าเราอยากวางลายท่อยังไงทำไดอะแกรมเพื่อให้ช่างสามารถกรีดผนัง แล้วก็ฝังท่อไปให้ถูกจุดเพื่อลดปัญหาที่เวลาเรามาติดตั้งพวกชั้นวางของหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถบอกลูกค้าได้ว่าตรงไหนมีท่อให้หลีกเลี่ยงตรงไหน อันนี้ก็จะเป็นการลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังการใช้งานได้ อันนี้ทางเราก็จะมีการตรวจสอบทุกครั้งก่อนที่จะส่งมอบงานให้ลูกค้าค่ะ ถ้ามันเกิดปัญหาภายหลังเนี่ย การรื้อถอนหรือการอะไรมันจะมีปัญหามากกว่าเดิม ทั้งสูญเสียเวลาทั้งสูญเสียทรัพย์สิน แล้วก็ดูไม่มืออาชีพ เพราะฉะนั้นถ้าทางเราทำอะค่ะเบสโฮมทำก็จะมีการเรียงลำดับทุกขั้นตอนความเหมาะสมของการใช้งานก่อนส่งมอบงานถึงลูกค้าค่ะ
เพราะฉะนั้น
เลือกเบสโฮมนะคะ <laughs>
บ๊ายบายค่ะทุกคน